บ้านน้องขอนแก่นตอนนี้น่ะหนาวแล้วบ้านอ้ายทางนั้นน่ะหนาวยังน้องคิดถึงกันอีกแล้วแต่ว่าตอนนี้อ้ายมีผู้สาวยัง อ้ายมีผู้สาวยังน้องแค่อยากอยู่ข้างๆในเวลาที่เธออ้างว้างบ้านน้องขอนแก่นตอนนี้น่ะหนาวแล้วบ้านอ้ายทางนั้นน่ะหนาวยังน้องคิดถึงกันอีกแล้วแต่ว่าตอนนี้อ้ายมีผู้สาวยัง อ้ายมีผู้สาวยังน้องแค่อยากอยู่ข้างๆในเวลาที่เธออ้างว้าง หนาวกายไม่เท่าไรแต่เหงาใจคิดถึงเธอเธอจะรู้บ้างไหมในตอนที่เราไม่ได้เจอฝันละเมอทุกค่ำเช้าว่าเรานั้นได้เจออยากให้เธอนั้นขึ้นมา แม้ยามค่ำคืนจะหลับนอนแม้ยามกอดหมอนอยากกอดเธอ เคยมีเธออยู่ข้างกายแต่วันนี้เธอไปอยู่ไหน ยังคิดถึง ฉันหนาวโดยไม่มีแบบแผนหรือว่าแบบแปลนของความรักตัวฉันมีเพียงแค่สองแขนไว้กอดเธอในยามจะพักฉันฝันถึงเธอเป็นกิจวัตรบรรยายได้มากกว่าสิบบรรทัดฉันฝันฉันฝันถึงเธอในคืนที่หลับตา ตื่นมาในความเป็นจริงมันไม่มีเธอคอยเคียงข้างอยู่โดดเดี่ยวเดียวได้ในความเป็นจริงที่อ้างว้างคำทุกคำที่สัญญายังจดจำทุกวาจา แม้การเวลาจะเปลี่ยนแปลงหนาวแล้วบ้านอ้ายทางนั้นน่ะหนาวอย่างน้องคิดถึงกันอีกแล้วแต่ว่าตอนนี้อ้ายมีผู้สาวยัง
บ้านน้องขอนแก่นตอนนี้
อ้ายมีผู้สาวยังน้องแค่อยากอยู่ข้างๆในเวลาที่เธออ้างว้างบ้านน้องขอนแก่นตอนนี้น่ะหนาวแล้วบ้านอ้ายทางนั้นน่ะหนาวยังน้องคิดถึงกันอีกแล้วแต่ว่าตอนนี้อ้ายมีผู้สาวยัง อ้ายมีผู้สาวยังน้องแค่อยากอยู่ข้างๆในเวลาที่เธออ้างว้าง ลมหนาวมาเยือนปลายเดือนตุลาเฮ็ดให้หัวใจน้องสั่นไหวคิดฮอดความฮักปลายเดือนเมษาที่อ้ายนั้นเลือกทิ่มไป วนเวียนมาบรรจบ คนที่คบมาเปลี่ยนใจคิดฮอดเจ้าหลายแต่ผลสุดท้ายเฮ็ดได้แค่คนคอยถามข่าวมันหนาวมันหนาวผู้บ่าวคนไกลเหลือใจน้องบ่ละทุนหัวได้ลูกได้เมียแล้วบ่คนไกลหรือเป็นจังใดบ่ฮู้ข่าวนั่งหนาวอยู่ข้างกองไฟให้ได้ใจเจ้ามีผู้สาวยังจำทุกอย่างทุกเรื่องทุกราวเมื่อยามลมหนาวพัดเข้ามาบ้านน้องขอนแก่นตอนนี้นั้นหนาวแล้วบ้านอ้ายทางนั้นนั้นหนาวยังน้องคิดถึงกันอีกแล้วแต่ว่าตอนนี้อ้ายมีผู้สาวยัง อ้ายมีผู้สาวยัง น้องแค่อยากอยู่ข้างๆในเวลาที่เธออ้างว้างบ้านน้องขอนแก่นตอนนี้นั้นหนาวแล้วบ้านอ้ายทางนั้นนั้นหนาวยังน้องคิดถึงกันอีกแล้วแต่ว่าตอนนี้อ้ายมีผู้สาวยัง อ้ายมีผู้สาวยัง น้องแค่อยากอยู่ข้างๆในเวลาที่เธออ้างว้างบ้านน้องขอนแก่นตอนนี้นั้นหนาวแล้วบ้านอ้ายทางนั้นนั้นหนาวยังน้องคิดฮอดเจ้าอีกแล้วแต่ว่ามื้อนี้เจ้ามีผู้สาวยัง เจ้ามีผู้สาวยัง น้องแค่อยากอยู่ข้างๆในเวลาที่เจ้าอ้างว้างบ้านน้องขอนแก่นตอนนี้นั้นหนาวแล้วบ้านอ้ายทางนั้นนั้นหนาวยังน้องคิดฮอดเจ้าอีกแล้วแต่ว่ามื้อนี้เจ้ามีผู้สาว ยัง เจ้ามีผู้สาวยัง